Left is a window to my soul. Come and get it.
กูแบนไอ้เฮียนี่ก่อนเลยไม่ต้องเล่นไอ้เฮียเดี๋ยวไอ้เฮียการมาเดี๋ยวจะแพ้
โอ้ยกูไม่เล่นหรอกตัวใหม่มันเอาเปรียบเกินไป
ไม่รู้ว่ากูแบนไว้ก่อน
โจ๊กได้อยู่กับกูไอ้ตีว่า นี่กูต้องแบนไอ้เฮียนี่ก่อนเลย
อยู่กับพี่เกมไม่ได้สับหัวพี่เกมเลย
<laughs>
โอ้ย
เออดีมาก
สับหัว
โอ้ย กูบอกเลยนิ่ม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 ทีมกูเด็ดนิ่มนิ่ม
เล่นตัวอะไร นี่
ทีมกูเด็ดนิ่มนิ่มเลยเล่นอะไรดีว่า
ตีต้อง ตีต้องมาแทงแล้วแหละ
อืม
ตีสู้สู้ตีสู้สู้
กำลังคิดอยู่ว่ากูควรจะเอาแท้งหรือเอา carry ไปอีกตัวหรือจะเอา sup ไปช่วยพวกมึง
ตีตีอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือก
เดี๋ยวเพิ่งเฮียอะไรดูทีวี
จิ้มไว้หมายถึงให้จิ้มไว้
เป๊ปป่ะเฮียเป๊ปป่ะ
ให้จิ้มไว้
ตีกดแค้น
โอ้ เชี่ยแพ้แล้วตี
เกมที่แล้วอ่ะ
แพ้ แพ้ละ
กดแคนอะไรพี่
แพ้ละกูบอกเลย
เป๊ปเกมที่แล้ว คือยังไงพี่ไม่เข้าใจผมงง
กดเองไง
ไม่พี่มันขาดขาดหายหายอ่ะ
มาลง
หมดเลย
นี่ไง
เขาจะบอกว่าเป๊ปเกมที่แล้วอ่ะ
อ๋อเป๊ปเกมที่แล้ว
เกมที่แล้วอ่ะที่โมนะ
อ๋อ เอามาลงกันมาลงเวลานี้ <laughs> พี่ผมจะลงได้เปล่าผมเล่นไอ้นี่เล่นเจลาดิไม่ได้เล่น carry ผมก็ทำ carry แหละ
โอ้ย
แพ้แล้วโจ๊กจุดพลุ
ยังไม่เทศกาลเลย
ไม่แพ้หรอก
กูหมายถึงให้มึงใช้ของอ่ะที่อยู่ในช่องนั้นน่ะมันคือพลุ
เกมอยากบินได้เปล่า
ไม่ได้อาฮิวมานะบอกไว้ก่อน
กูกูนอนในน้ำอ่ะ อ้า อ้า อ้าว อย่างนี้กูว่าตาย
กูช่วยมึงไม่ทันว่ะมึงอยู่ไกลเกินไป
คือแส
เอ
ง
อ
ทำเป็นขำนะมึงพอเปิดไมค์แล้วทำเป็นขำไอ้สัส ฮะ
คอยดูนะ อันติกูช่วยมันไม่ได้ด้วยช่วยได้ skill สองอะ
พี่เกมอีก
เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ
อ๋อยังมันกันเวทนี่หว่า
เข้ามาดิมึงเข้าดิมึงเข้าดิ มึงคุยอะไรอะ
เฮีย
เรียกว่าเพื่อการพวกมึงเนี่ยเอ้าไอ้ทีมกูใช้ skill หมดแล้ว เรียกว่าเพื่อการพวกมึงเนี่ยเอ้าไอ้ทีมกูใช้ skill หมดแล้ว
อืม
กิวกูใช้กับตัวเองแล้วก็ไปโดน
อืมกูก็ไม่คิดว่ากูจะโดนหรอกไง
ไม่มีรูนป่ะไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่าแล้วพี่เอาขวดมาเนี่ยคนผิดพลาดเลย
ก็ยังจะโดนกูอีกไอ้สัตว์
อันนั้นนั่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 น
ก็มาก็มาก็ถ้าถ้าจะเข้าก็มา
มึงคุยอะไรไอ้เหี้ย
กูอยู่ใกล้มึงกูก็ตาย
เอ้ยเจ๊แม่งกันว่ะ
เออเฮ้อโยนกูหายไปไหนวะไอ้เวน
พูพูได้ป่ะพูได้ป่ะซูมก็ได้
ไอ้โจ๊กมึงพูดดิมึงอย่างเงียบดิ
โอ้ยเยี่ยมเปิดว่ะ
แควแคว
เปิดที่อะไรยังไม่ได้สั่งเลยสัตว์บ้า
ไอ้
นี่มันติดกันเหรอ นี่มันติดกันเหรอ นี่มันติดกันเหรอ
อ้าวเจอเลยอาซา
เออ
โอ้ยเยี่ยอะไรเนี่ยคิว
กูบังให้ดีมดีมกูบังให้อยู่ดีม <laughs> กูบังให้อยู่
ไอ้เหี้ยกูตัดเดียวกูยังไม่ทันโยนโยนไปก่อนหน้านั้นกูว่าตัด
เฮียพี่เกมกำลังยิงเลยกูเดินมาบัง
โยนไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วกูอะ
อ๋อมันโยนมา
ให้โจ๊กคิดก่อนโจ๊กจะได้เกิด
ผิดพลาดแบบที่ไปกดชูก่อนเนี่ยน่าจะใส่โล่ก่อนในหาย
โอ้ติดคลิปติดคลิป
โป๊กเลยแหละ โป๊ก โป๊กอะไร
ไอ้
โป๊ก โป๊กอะไร
ไอ้
โป๊ก โป๊ก อะไร
ไอ้เป็นเป็นแผนเป็นแผนเมื่อกี้นะ
ตายละ เฮ้ยมันแผนเนี่ยนะไอ้สัตว์
เอ้า
เอา
โจ๊กจะได้เกิด
เอา
โอ้ย
โอ้
กูไอ้เหี้ยโจ๊กจะยิงกู
ย ไอ้เหี้ยเกือบตาย
ถ้ากูไม่ช่วยมึงก็ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโก้ก็เกือบตายสักกำลังซูมแม่งเลย จุ๊บจุ๊บ
เอ้า เยี่ยมอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นไอ้เนี่ย
ไหนวะ เห็นสองคนเอง
มันยังไม่จำเป็นดี มันยังไม่จำเป็นดี มันยังไม่จำเป็นดียังไม่จำเป็นเอ้าไอ้เหี้ยกูมาโดนด้วย โอ้โหคือเหี้ยจัดอะคือโดนสองคนมอเตอร์พิมพ์ ไอ้เหี้ย
เอ้า ออกมาโหด
แม่น้ำ
มอเตอร์พิมพ์คุยไอ้เหี้ยทีมเนี่ยตายคู่เลย
โอ้
เหี้ยเก้ไอ้เหี้ยที่
โอ้เลือด เลือดเจ็ดร้อยไอ้เหี้ย
โอ้
อุ้ยเจ็บปะเนี่ย
โอ้ย
ฮอตแม่งไม่ได้ด้วย
เฮ้ย เวทอ่ะ แม่งกันกายภาพอ่ะ
อยากตายจังมาฆ่าหน่อย
นี
เย็ดเย่
่ สัตว์
อะไรอ่ะ
อุ้ยแล้วเดินไปรับดิม <laughs> ถ้ามึงเดินไปรับแล้วเอาทำไม
อะไรวะ
ไอ้โก
ตอน้ตายเวน
เรียบ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้ไม่ตายครับ
เชียโจ๊กพูดไป
เหลือเลือดซิม
จบเลย
ไอ้จนแก้มกูจะปีแล้ว
นี่กูยิ้มอยู่เดินปากกระชิกรูยิ้มอยู่เดินปากกระชิกรู
จนแก้มกูจะปี
นี่กูยิ้มอยู่เดินปากกระชิกรูหัว บริษัทเอ้ย
เฮ้ยกูช่วยพวกมึงไม่ได้นะน่ะ
ไม่เว้ยโจ๊กมันเล็งเอามึงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยจับมายก
ง่าวอ่ะ
ยิงเลยพี่เกมยืนอยู่
เอ้ยช่วยไม่ได้นะเนี่ย
แย่แย่
ตีตีตีบอส
ปุ่ม ตายใช่สัตว์ โอ้ยไม่ตาย่
ไม
โอ้
ตาย
ยไม่ตาย
ยันตีแล้วยันตีแล้วยันตีแล้ว
อันตีก็
โอ้
ไม่รู้ใจกัน
ไม่โจ๊กตายก็ก็กูตาย
โก้เข้าดิโก้เข้าไปดิ
โจ๊กมันศัตรูของข้าเว้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เล่นกูเลยนี่หว่าเนี่ยไอ้โก้
เออไอ้นั่นมันช่วยไว้บอลละ
โอ้โหโยนกูกลับมา
มันไม่สนใจ ไม่สนใจไอ้ดีมเลยอ่ะบิ๊กมาหากูอย่างเดียวเลยอ่ะนะครับเนี่ย
คน
งานงานไม่ต้องเดินเข้าป่าไม่ต้องเดินเข้าป่าไม่ต้องเดินเข้าป่า
ก็กูอยากเนี่ยกูจะเดินมาแล้วไง
เฮ้ยเฮียกระสุนโค้งด้วยโคตรโหด
อะไรอ่ะ
เออไอ้เฮียนี่โอ้โห เออไอ้เฮียนี่โอ้โห เล่นกูอย่างเดียวเลย
ไอ้การกำลังมาแน่เลยเมื่อกี้มันเป็น
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยตีไว้กูฆ่ามันวะเพื่อน ใส่แม่งวะ
โอ้ยไม่ตาย
อะไร
โอ้
เวท
กลับไปก่อน
เฮ้ยคุณโยนมาทำไมเนี่ย
ค้างไม่ตายด้วยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยช็อตช็อตช็อตเฮ้ยช็อตช็อตช็อตเฮ้ยช็อตช็อต ช็อต
โอ้โหแม่งกำลังจะลงหัวแล้วเมื่อกี้
มึงไม่ได้ออกเลยดี
เอ้า
เฮ้ย
แม่อัพเต้อัพเต้ไอ้ไอ้ปี
ใครบัง
อย่าให้กูทำไงแล้ว
ไม่ได้
เต็มอีกคอมโบไม่ตาย
ยิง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 ช่วยตี ตัดเลือดให้แล้ว
เอ้ยโยนผิดตัวเหี้ย
อ๋อมันได้คิวอีกแล้วได้คิวอีกแล้วไอ้
เอ้ ย ไม่ทัน
ตัดเลือด
เฮียข้าวเยอะแล้ว
ทำไมต้องยิงแต่ผมเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆตี
พี่เกมได้วินวอลกันดีกว่ามึงเห็นกูไล่ขวดมันมันเนี่ย
โจ๊กซูมไป
ไม่โดนด้วย เอ้า
เอ้ยอยากมูกูอะเอามาทันแล้ว
อ๋อ
เคี้ยวง่ายยิบหาย
กูหามึงอยู่เพื่อน
เฮ้ยพี่เกมห้าศูนย์นะคิวพี่เกมบ้างดิ
แทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะกูอยากจะคิวจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
เหมือน <laughs> กูอยากคิวจะตายห่าอยู่แล้วมันคิวได้ก็ดีเดี๋ยวมีบิงไม่ได้ไอเวน
เออ
โอ้พี่เกมโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โยนกูด้วยจะแกล้งอะไรแกล้งไม่ได้เฮีย
กูอัดไว้ทำไมครับกูถามจริงกูอัดไว้ทำไม
กูปิดโยนมึงด้วยไอ้คนได้ไหมเนี่ยฮะ
ฮะฮะ
โอ้
กูปิดโยนมึงอีกคนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอัดเกมนี้ทำไมเนี่ย
เอาอัดได้ด้วยเหรอ
อัดมันเป็นเครื่องเตือนใจไอ้เหี้ยว่าเราโดนคิวยับขนาดไหน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูลงให้ดู
ตอนแรกมันแค่การวอร์มเท่านั้นไอโก้ใช่ไหมไอโก้ใช่ไหม
ไม่ตาย
ไปแล้วเฮ้ยกูดีกูปรับรองเท้าทานเลยบอกเลย
เอื้อ
อ้าวปุ่ม
ไม่ใส่กระทาฟ้าด้วย
อย่างแรง
โอ้
เดี๋ยวทำไม้ด้วยเลย
มึงดูมึงดูดูพี่เกมยิง
เฮ้ย
กูอยากจะแบบจับกระบอกที่กำลังยิงอยู่แล้วฟาดหน้าเขาจริงๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยกูมาผิดจังหวะจริงเลย
เฮ้ย
พา อ่าเฮียเลยเหรอ
มามา
เฮ้ยโอ้ตีตีกันใหญ่เลยทำไมเนี่ย
เจอกูด้วย
ตีเข้าร้าน
เกิดบอ
โจ๊กได้คิวเท่านี้เลย
ต่ออีกรอบ
ไอ้การมึงช่วยพี่เกมทำไมเนี่ย เออ เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ๊กเกิดนะเนี่ยไอ้โจ๊กเกิดได้นะเนี่ย
เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยละ
ฮะ
เกิดบ่อยเจ้าพวกเขา
เป็นคนเก่ง
เออมาแล้วพี่ตรงนี้ไอ้โก้ไอ้ตีไม่ได้
ฉันเจอนกตัวตายตายตาย
กูต้องออกบิงมาเล่นแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อย
เจ็ดหนึ่งเชิญเลย
เป็นลม เจอแสงแดดเข้าตา นี่ไงตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นกูอย่างเดียวเลยโก้ย
ดูพี่เกมดูพี่เกมดูพี่เกมวิ่งอยู่เลย
ชิติคำที่อะไรไม่
ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> มันคงมาหวานป้อมแล้วหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่มึงจะ
มันคงจะหวานในป้อมแล้วหรอก
ไอ้ตีกูเดินไปแก้คนเดียวไม่ได้ มึงนี่นะ
ไอ้โก้ไอ้โก้
เออ
ไอ้เหี้ยโจ๊กตายไอ้กา
ฮะ
โจ๊กไม่ยิงตู้อ่ะ
ยิงอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยตี
อาหน้าอาหน้ารถ
เอ้า
กูมาฆ่าพี่เกมให้เนี่ยมึงจะเอาอะไรแล้ว
มึงอยากให้กูเดินคนเดียว
อย่าไปเครียด อ้าวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
นานทุกนาน เฮ้ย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  ไอ้ข้างคาวไม่ไก่อื้อตายได้
อุ้ยเหี้ยโอ้
เวละเวละไอ้
ไอ้โก้ทำไมมึงทำอย่างนี้ อืมนั่นแหละ
ไอ้โจ๊ก
เทียบทีมนู้นได้
มึงอยู่ทีมใคร มึงอยู่ทีมใคร
อยู่ที่
ไอ้โจ๊กจะไป
ป้อมเนี่ยไปยิงแล้วไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอ้ย
ปล่อยพี่ไปเลยเอ้ยไม่ใช่ปล่อยผมไปเถอะ
ใจผมดอก
คอนเลยได้ไหมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูอยากเล่นตัวอื่นแล้ว
อ้า ไม่ ไม่
กูอยากเล่นตัวอื่นแล้วไม่ใช่หรอก
เฮ้ยอย่าคอนเรายังไม่มีทางคอน
เอ้าดีไปเวน
แหมให้กูมั่งก็ได้
โอเคโอเคโอเค
มึงดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไอ้โก้โยนกู
บี เค บี ไม่ได้กันไอ้เหี้ยนี่เลยกูมากันไอโก้อย่างเดียวเป็นกูกูก็ไม่ใจ เอาพี่เกมที่ตี
เออ
ใครออกโปรเด็กวะ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเอกเวลหนึ่งฟันไม่ตายว่ะ
แม่
อุ้ยยังไม่ตาย
ไอ้โอ้ย
มาไปไหนกูไอ้
ว้าบ้า นี่ไงเพื่อน
ไอ้เดียว
ไอ้พี่เกมจะดูมา
ไอ้เดียว
เอา
ไอ้เหี้ยต่อยโจไม่โดน
ตายดิอ่ะ
เหี้ยไม่ต่อยเรื่องสองทีเลยเหี้ย
ไม่รู้เป็นอะไรเลย
ผมใครอะ
ตายกูว่านี่ไงมึงเห็นไม่ได้พ่อเดินมาแล้วเลย
นี่ไงซูมอย่างนี้ไง
ไม่ตีเลย ฮะ
โหมึงไม่ต้องเดินไปผ่านระยะชิดได้เพื่อน
เล่นอยู่ไม่ว่า
ไม่ไม่เมื่อกี้มันมืดไอ้เหี้ยแม่งเดินไปเอง
เล่นอยู่เล่นอยู่
มันจะมันจะมืดมันจะมืดได้ไงกูยืนอยู่ข้างบน
เหี้ย
อุ้ยมันออกโคเด็กมาช็อตมึงอะ
ตีกูเห็นมันมัน
นี่ไงสายฟ้าเหรอ
มันช็อตกูตั้งแต่แรกแล้ว
เทพเจ้าสายฟ้าเหรอนี่ไงแม่งช็อตคืน
อ๋อ ตายใช่สัตว์
นี่ไงเทพ
รู้ละใครจะแรง
เออต้องอย่างนี้นั่นน่ะดาบทองด้วยน่ะ
เออดูจะตกแล้วดู
ดาบทองด้วย
เฮ้ยดูโต๊ะ
ไอ้ดูโต๊ะ
โอ้โหพอดีเลย
โจ๊กโจ๊กดาบทองโจ๊กมาเก็บโจ๊ก
เพื่อนกูเห็นกูเห็น
เออความจะซูมมายิบหาย
เอ้า เข้ามาเต้
เกิดมาแล้ว
เฮ้ยเนี่ย กำลังจะบินไปเอาไอ้โจ๊กอะดีมัน
มึงมอง มึงช่วยกูมองแบบหน่อยโจ๊ก
ถูก
เอาเพื่อน
เฮียดู
อุ้ย damage เท่าไหร่ห้าร้อยกว่ากว่า
ดู ดูพี่เกมกูตกไอ้เหี้ยเหลือ damage เท่าไหร่วะน่ะ
อะไรวะกูมึงช็อตแล้ว
สองร้อยกว่ากว่า
มันทำให้มึงวิ่งเร็วขึ้น
อะไรอ
มึงนอนมึงนอนอ่างมาทั้งคู่ระวังแตกคู่นะไอ้เหี้ย
อ่า
เฮ้ยตีโจ๊กไม่โดน
แล้วแม่งหันมาตีกูเว้ยตีโจ๊กไปโดนหันมาตีกู
ไอ้เป้าหมายกันแล้วน่ะ
โอ้โหแรงอยู่เนี่ย
พี่เกมตายฟรีนะ เฮ้ยกูนึกว่าจะตาย
ไม่เว้ยมันหมดพอดีเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย มึงนี่มันเหี้ยจริงๆ มันตีป้อมแล้วพวกมึงไม่มีกระจิกกระใจมาเล่นกันเลย
ลาก่อนพี่ อ่า
ที่ไม่มีเพราะว่ากูกูจะอยากเปลี่ยนตัวเล่นแล้วไง
โอ้
ไอ้ที่มันมีเคมีแม่งไม่เป็นเวทแม่งกันไปแล้วกูดันไม่เห็น ไม่ได้ละไม่ได้การละ
บริการที่
ตีตี
เอาก่อนนะก็ไปรัก
ตี
ตายปะตายไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โดนเตะโดนเตะ
อู้หัวจิ้มเลยนะ
นี่ไงโจ๊กเป็นตายก่อนนะเพื่อน
มึงไง
เอา
ตาตาหน้าเล่นด้วยนะ
เฮ้ย จริงอะอะ
ตาหน้าโดนเล่นด้วย
เออ
โอ้โห เลือดก็หาเยอะอยู่นะ
เอาป่ะ
กูโดนเลยวะ
โดนสะท้อนกูนี่ไง
ไม่
โอเค
มาเดี๋ยวพี่มาให้โดนเรื่องแทนพี่เลย
ตอนแล้ว กูเดินไปข้างบนแล้วก็เหมือนกับป้อมตีมั้ง
โอเค
ก็
ไม่หายไปหมดเลย
ครับก็สำหรับ นะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วมึงจะไปเจอคลิปหน้า
ก็ ให้โดนเล่น